สวัสดีครับพี่น้องครับในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นการสวดสายประคำนะครับณสักการสถาน แม่พระแห่งฟาติมานะครับก็มีน้องอรพินเพชรตรีทองนะครับหรือว่า น้องมานานะครับจากสังฆมณฑลเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็ได้เป็นตัวแทนนะครับของประเทศไทยเลยนะครับได้นำสวดสายประคำนะครับภาษาไทยด้วยนะครับในสิบเมตรที่ห้านะครับก็อยากให้น้องมานานะครับได้แบ่งปันประสบการณ์ครับการที่ได้มาอยู่ที่ฟาติมาแห่งนี้ในวันที่สองแล้วก็ประสบการณ์ในการมีส่วนร่วมในการสวดสายประคำในค่ำคืนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรพินเพชรตรีทองนะคะ หรือว่ามานาก็ได้ค่ะ มาจากสังฆมณฑลเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ใส่ชุด ประจำชนเผ่าของตัวเองมาก่อสวดใส่ประคำในค่ำคืนนี้ค่ะ ที่จะเล่าความรู้สึกแรกก่อนนะคะ ก็คือความรู้สึกที่ได้ไปผู้นำก่อสวดใส่ประคำในค่ำคืนนี้ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่ามีผู้คนมากมายหลายชาติหลายภาษา ซึ่งกำลังเพ่งเล็งมาที่เรา แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ <laughs> ไอ้ท่องบทก็ผิดไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในชีวิตก็ขอขอบคุณพระที่ได้มอบประสบการณ์ที่แบบหาที่ไหนไม่ได้แล้วแต่หาที่ลิสบอนนะในปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีที่ได้เจอประสบการณ์ที่สุดยอดมากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณพระแล้วก็แม่พระฟาติมาที่ทรงเอ็นดูพวกเราแล้วก็เยาวชนทุกคนที่เข้ามารวมตัวกันอยู่ที่ลิสบอนที่ประเทศโปรตุเกสนี้ แล้วก็ ประสบการณ์ จากการที่ได้มาอยู่ที่ ลิสบอนเป็นวันที่สองแล้ว ก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถเห็นได้ ง่ายๆอ่ะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนอ่ะที่เข้ามาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นพระพรของพระที่ได้ให้เราได้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากเราเห็นพลังของเยาวชนแต่ละประเทศที่เขามาอยู่รวมกันในในลิสบอนอ่ะซึ่งมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากที่พระได้มอบให้เราอ่ะอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากเป็นประสบการณ์ที่ไม่อาจจะลืมแล้วก็ถ้ากลับไทยก็จะกลับไปแบ่งปันให้กับเยาวชนที่ไทยได้ฟังในสิ่งที่เราได้พบเจอที่ลิสบอนค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณน้องมานามากนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย